โศกนาฏกรรมความสูญเสียจาก Japan Airlines Flight 123 เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า เหตุการณ์ที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยแสดงความทะนงตนจนช่วยชีวิตผู้คนไว้ไม่ทัน Japan Airlines Flight หนึ่งสองสาม จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในหายนะทางการบินที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การบินเลย แล้วทำไมเราถึงใช้คำว่าทะนงตนกับทางการญี่ปุ่นล่ะ เรามาย้อนความเกี่ยวกับ flight นี้ไปด้วยกันครับ โศกนาฏกรรมของ Japan Airlines Flight หนึ่งสองสาม เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าแปดห้า เมื่อเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด เอส อาร์ สี่หก ของสายการบิน Japan Airlines บินออกจากสนามบินฮาเนดะกรุงโตเกียว โดยมีเป้าหมายปลายทางก็คือสนามบินอิตามิ จังหวัดโอซาก้า ซึ่งหลังจากเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด บินออกจากสนามบินฮาเนดะได้ไม่นาน เครื่อง เจ็ดสี่เจ็ด ก็เกิดการระเบิดของแผงกั้นปรับความดันท้ายเครื่อง จนแรงระเบิดเนี่ยทำให้แพนหางดิ่งของเครื่อง เจ็ดสี่เจ็ด เนี่ยฉีกออกไปทั้งหมด การสูญเสียแพนหางดิ่งทำให้เครื่องบินเสียการควบคุม และแม้นักบินจะพยายามประคองเครื่องบินให้กลับไปที่สนามบินฮาเนดะเป็นเวลานานกว่า สามสิบ นาที แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเครื่องบินก็ตกลงบริเวณเขาทากะมากาฮาระราวๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรจากกรุงโตเกียว ในระหว่างที่นักบินกำลังประคองเครื่องบินอยู่นั้น ทหารอากาศสหรัฐประจำศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศประจำฐานทัพอากาศโยโกตะซึ่งอยู่ไม่ห่างจากโตเกียว ได้ตรวจจับบทสนทนาระหว่าง เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม และศูนย์ควบคุมจราจรทางอากาศโตเกียวได้ ศูนย์ควบคุมจราจรทางอากาศของสหรัฐจึงได้พยายามติดต่อเพื่อเสนอความช่วยเหลือต่างๆ
One twenty-three, climb zero seven right, if you hear me, attempt contact one two nine point four. Three, Japan Air one two three, clear approach on guard. If you hear me, squawk five four two three. Japan Air one two three, Japan Air one two three, clear approach on guard. If you hear me, squawk five four two three.
แม้ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม จะไม่ได้ตอบสนองต่อการติดต่อเข้ามา แต่ศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศประจำฐานทัพอากาศโยโกตะ ก็ได้พยายามติดตามตำแหน่งของ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม อยู่ตลอดเวลา รวมถึงเตรียมพื้นสนามบินและหน่วยกู้ภัย หาก เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม จะต้องทำการลงจอดฉุกเฉินที่ฐานทัพอากาศโยโกตะ ท้ายที่สุดเนี่ยความพยายามทั้งศูนย์ควบคุมจราจรทางอากาศโตเกียว และศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศประจำฐานทัพอากาศโยโกตะก็ไม่เป็นผล Japan Airlines Flight หนึ่งสองสาม ได้ตกลงบริเวณเขาซากามาการะ จังหวัดกุนมะ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที พร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรืออีก ห้าร้อยยี่สิบสี่ คน และแม้เครื่อง เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม จะตกลงแล้ว แต่ฐานทัพอากาศโยโกตะก็ยังพยายามติดต่อ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม อยู่ โดยไม่รู้เลยว่า เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม เนี่ยได้ชนเข้ากับภูเขาไปแล้ว
Japan Air one two three, Japan Air one two three, this is Yokota Approach Control on guard. Your position is four three five miles northwest of Yokota. You are cleared to land at Yokota. I repeat, you are cleared to land at Yokota. Japan Air one two three, Japan Air one two three, Tokyo Control. えー、もしできましたら横田アプローチ one two nine decimal four, one two nine four に contact してください。
ทางการญี่ปุ่นประกอบไปด้วยกองกำลังป้องกันตนเอง หน่วยงานตำรวจและดับเพลิง ใช้เวลานานกว่า สิบสาม ชั่วโมงในการเดินทางเข้าไปยังตำแหน่งจุดตกของ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม ทีนี้ครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาเข้าเรื่องกันว่าทำไมเหตุการณ์ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม เนี่ยถึงได้สะท้อนความทะนงตนของทางการญี่ปุ่น หลังจากที่ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม ขาดการติดต่อไปเนี่ยส่วนควบคุมการจราจรทางอากาศประจำฐานทัพอากาศโยโกตะได้สั่งการไปยังเครื่องบินขนส่งแบบ ซี หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพอากาศสหรัฐที่กำลังบินอยู่ในบริเวณนั้นให้เข้าตรวจสอบจุดที่เครื่องตก โดยเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีในการระบุตำแหน่งของจุดตก นอกจากนี้เครื่อง ซี หนึ่งสามศูนย์ ยังได้ทำการบินเหนือจุดตกพร้อมเก็บข้อมูลต่างๆและส่งต่อไปยังฐานทัพอากาศโยโกตะและทางการญี่ปุ่น ซึ่งมันก็สร้างความตกใจให้กับทางการญี่ปุ่นเป็นอย่างมากครับเพราะข้อมูลชุดแรกที่เกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินตกเนี่ยมันดันมาจากฝั่งสหรัฐ ต่อมาฐานทัพอากาศโยโกตะเนี่ยได้ทำการติดต่อไปยังค่ายซามะ ซึ่งเป็นค่ายของกองทัพบกสหรัฐที่อยู่ในจังหวัดคานากาวะไม่ไกลจากโตเกียวและก็จุดตก โดยฐานทัพอากาศโยโกตะได้ประสานขอเฮลิคอปเตอร์และกำลังพลจำนวนหนึ่งให้ไปยังพื้นที่บริเวณจุดตกเพื่อทำการตรวจสอบเก็บข้อมูลจุดตกและค้นหาผู้รอดชีวิตแต่ว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันเนี่ยก็เกิดขึ้นครับ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกสหรัฐที่อยู่บริเวณจุดตกของ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม ได้รับคำสั่งจากฐานทัพอากาศโยโกตะให้อากาศยานทั้งเครื่อง ซี หนึ่งสามศูนย์ และเฮลิคอปเตอร์ ยู เอส หนึ่ง ที่อยู่บริเวณจุดตกของ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม กลับฐานทันที ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับนักบินบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก ซึ่งมันประหลาดใจถึงขั้นที่ไมเคิลอันโตนุซี่นักบินผู้ช่วยของเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ที่ไปถึงจุดตกเป็นลำแรกได้ทำการย้ำกลับไปยังฐานทัพอากาศโยโกตะอีกครั้งว่าเฮลิคอปเตอร์อยู่ที่จุดตกและพร้อมจะให้ทหารโรยตัวลงไปที่จุดตกแล้ว แต่คำตอบที่เขาได้กลับมาก็คือให้อากาศยานทั้งหมดของสหรัฐกลับฐานทันที เพราะฝ่ายญี่ปุ่นจะเป็นแม่งานเองในการกู้ภัย ในเวลาไล่เรียกกันไม่นานเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ วี หนึ่งศูนย์เจ็ด ของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นก็ได้บินเข้ามาบริเวณจุดตกของ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม ด้วยเช่นกัน แต่ด้วยณเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลากลางคืนแล้ว และฮอแบบดังกล่าวก็ไม่มีอุปกรณ์สำหรับใช้ในการบินเวลากลางคืน บวกกับที่ฮอ วี หนึ่งศูนย์เจ็ด เป็นฮอขนาดใหญ่ จึงยากที่จะลงจอดหรือบินต่ำพอที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะสามารถโรยตัวลงไปยังพื้นที่ของจุดตกที่เป็นพื้นที่เขาได้ซึ่งสิ่งที่นักบินฮอ วี หนึ่งศูนย์เจ็ด เห็นเนี่ยก็มีเพียงแสงเปลวไฟจากซากของเครื่องบินเพียงเท่านั้น ทำให้นักบินเนี่ยเชื่อว่าคงไม่มีผู้รอดชีวิตแล้ว ซึ่งจากการรายงานของนักบินเนี่ยทำให้ทีมกู้ภัยที่ประกอบไปด้วยกองกำลังป้องกันตนเอง หน่วยงานตำรวจและดับเพลิงของญี่ปุ่น ตัดสินใจไม่เดินเท้าเข้าไปในเวลากลางคืน แต่จะเข้าไปในตอนเช้าของวันที่ สิบสาม แทน ด้วยความเชื่อที่ว่าไม่มีผู้ใดรอดชีวิตจากเครื่องบินตกแล้วทีมกู้ภัยเนี่ยได้เดินเท้าเข้าไปถึงจุดตกราว เก้าโมงเช้า แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันเนี่ยก็เกิดขึ้น เมื่อทีมกู้ภัยเนี่ยได้พบเจอกับผู้รอดชีวิตเป็นจำนวน สี่ รายด้วยกัน จากการบอกเล่าของยูมิโอจิไอหนึ่งในผู้รอดชีวิตเครื่องบินตก เธอบอกว่าความจริงแล้วหลังจากที่เครื่องบินตกเนี่ยเธอได้ยินเสียงของใบพัดเฮลิคอปเตอร์รวมถึงเสียงกรีดร้องและเสียงครวญครางของผู้รอดชีวิตอื่นๆ แต่เสียงเหล่านั้นเนี่ยก็ค่อยๆจางหายไปในคืนนั้น จากการชันสูตรร่างผู้เสียชีวิตหลายร่างด้วยกันเนี่ยพบว่าผู้เสียชีวิตหลายคนไม่ได้เสียชีวิตจากเครื่องบินตกโดยทันที แต่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเสียชีวิตจากพิษบาดแผลและอากาศที่หนาวเย็นในเวลากลางคืนหากพวกเขาได้รับการช่วยเหลือในเวลาที่ทันท่วงทีเนี่ยก็อาจจะมีผู้รอดชีวิตมากกว่า สี่ คนก็เป็นได้ หรืออาจพูดเป็นนัยๆได้ว่าหากเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐสามารถส่งทหารลงไปบริเวณจุดตกได้สำเร็จแทนการถูกสั่งให้กลับฐาน พวกเขาเนี่ยก็อาจจะช่วยชีวิตผู้โดยสารได้มากกว่า สี่ คนนั่นเอง เหลือเพียงคำถามที่ว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ฐานทัพอากาศโยโกตะสั่งการให้เฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ห่างจากการช่วยเหลือไม่กี่อึดใจกลับฐาน สิบ ปีต่อมาหลังจากเหตุการณ์ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม เกิดขึ้นเนี่ยคุณโอโกวะคาซุฮิสะผู้สื่อข่าวประจำสถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮีได้กล่าวในรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับ เจ เอ แอล หนึ่งสองสาม ที่ออกอากาศในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ว่าเกิดการโต้เถียงกันภายในรัฐบาลระหว่างให้หน่วยงานตำรวจกับกองกำลังป้องกันตนเองของกระทรวงกลาโหมเป็นแม่งานในการดำเนินปฏิบัติการกู้ภัยซึ่งในขณะที่กำลังโต้เถียงกันนั้นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐก็ไปถึงจุดตกของเครื่อง Japan Airlines Flight หนึ่งสองสาม ในเวลาอันรวดเร็วบวกกับความต้องการที่จะเริ่มปฏิบัติการกู้ภัยซึ่งหากทำได้เนี่ยทั้งตำรวจและกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นคงจะต้องเสียหน้าอย่างมากทำให้ต้องปฏิเสธความช่วยเหลือจากสหรัฐไป นอกจากนี้สถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮีเนี่ยยังได้ถามไปยังผู้บังคับบัญชากองทัพสหรัฐประจำญี่ปุ่นในตอนที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น โดยอดีตผู้บังคับบัญชากองทัพสหรัฐเนี่ยกล่าวว่ากองกำลังป้องกันตนเองปฏิเสธความช่วยเหลือจากเราภายหลังจากที่เครื่องบินตกในวันนั้นเหตุการณ์นี้เนี่ยอาจเรียกได้ว่าเป็นความทะนงตนของญี่ปุ่นก็ว่าได้ เพราะหากทางการญี่ปุ่นณเวลานั้นเลือกจะปล่อยให้ทางสหรัฐดำเนินปฏิบัติการกู้ภัยแทนการปฏิเสธความช่วยเหลือเพราะเกรงกลัวที่จะเสียหน้าชีวิตของผู้โดยสาร Japan Airlines Flight หนึ่งสองสาม เนี่ยก็อาจจะมีมากกว่า สี่ คนก็เป็นได้นั่นเอง เกร็ดเพิ่มเติมเล็กน้อยครับ ศิลปินชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคิวซากาโมโตะเจ้าของบทเพลงอูเอโอมุอิเตะอารุโกะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเพลงสุกี้ยากิที่โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้เช่นกัน
りぼっちの夜、上を向いて歩こう。にじんだ星を数えて。